แยกทะเลให้ข้าเดินเหยียบศัตรูพินาศไป ยาเว ยาเว ทำลายกำแพงเยริโคชัยชนะเป็นของพระองค์ยาเว ยาเว พระเจ้าของอับราฮัม คือพระเจ้าของข้า พระเจ้าของโยเซฟ คือพระเจ้าของข้า ผู้ทรงเรียกโมเสส คือผู้ทรงเรียกข้า ผู้ทรงนำโยชูวา คือผู้ทรงนำพา ยาเวห์พระเจ้าผู้ช่วยอิสราเอลให้รอดพ้นภัย สัตย์ซื่อและยังคงทำการทรงเป็นพระเจ้าของข้า แยกทะเลให้ข้าเดินเหยียบศัตรูพินาศไป ยาเว ยาเว ทำลายกำแพงเยริโคชัยชนะเป็นของพระองค์ยาเว ยาเว
ยกพระนามยาเวห์ที่นี่
พระเจ้าที่ดาวิดสรรเสริญ คือพระเจ้าของข้า พระนามเหนือกว่าพระใด คือพระเจ้าของข้า ยาเวห์พระเจ้าผู้ช่วยอิสราเอลให้รอดพ้นภัย สัตย์ซื่อและยังคงทำการทรงเป็นพระเจ้าของข้า แยกทะเลให้ข้าเดินเหยียบศัตรูพินาศไป ยาเว ยาเว ทำลายกำแพงเยริโคชัยชนะเป็นของพระองค์ยาเว ยาเว แยกทะเลให้ข้าเดินเหยียบศัตรูพินาศไป ยาเว ยาเว ทำลายกำแพ เยริโคชัยชนะเป็นของพระองค์ยาเวห์ ยาเวห์
พระเจ้าแห่งอิสราเอล เมื่อเช้านี้นะครับ มีข่าวด่วนรายงานมาว่าอิหร่านใช้โดรนนับร้อยโจมตีอิสราเอล และตอนนี้ผมฟังเพลงนี้อยู่ข้างหลังผมรู้สึกว่า ผมอยากจะขึ้นมาเพื่อให้เรานั้นได้ใช้เวลานี้ในการร้องเพลงนี้ด้วยความเชื่อ ว่าพระเจ้าของอิสราเอลจะปกป้องประชากรของพระองค์อย่างแน่นอน ไม่ได้แปลว่าอิสราเอลทำถูกทั้งหมด ไม่ได้แปลว่าอิสราเอลนั้นดำเนินชีวิตอย่างสมบูรณ์ แต่พระเจ้าสัญญาแล้วแล้วไม่คืนคำ ว่าลูกหลานของอับราฮัมอิสอัคและยาโคบ พระเจ้าจะปกป้องพระเจ้าจะนำเขากลับมาดินแดนของพระเจ้าที่พระเจ้าสัญญาไว้ ฉะนั้นเมื่อเช้านี้มีการโจมตีจากโดรนของอิหร่าน เราร้องเพลงนี้ด้วยกันอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ1 2 3ตะโกนว่ายาเวห์ ยาเวห์ ยาเวห์ แล้วเมื่อเราร้องเพลงนี้ให้เราร้องด้วยความเชื่อ ให้เราร้องให้กับพี่ชายคนโตก็คือคนยิวด้วยกัน ร้องว่า
ยกเสียงให้พระเจ้า ที่สัตย์ซื่อ ยกเสียงของพระเจ้าที่ยังทรงพระชนและยังคงทำการ ยกเสียงให้ยาเวที่ไม่มีใครต้านทานได้ โอ้ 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 ทรงฤทธา ทรงเคลื่อนไหว
ทรงเคลื่อนไหว
ในอดีตอย่างไรยังเป็นดังเดิมเปลี่ยนแม่น้ำเคลื่อนภูเขา
เปลี่ยนแม่น้ำเคลื่อนภูเขา
พระเจ้าจอมโยธาพระเจ้าของข้าทรงฤทธา ทรงเคลื่อนไหว ในอดีตอย่างไร ยังเป็นดังเดิมเปลี่ยนแม่น้ำเคลื่อนภูเขา พระองค์จอมโยธาพระเจ้าของข้าทรงฤทธา ทรงเคลื่อนไหว ในอดีตอย่างไร ยังเป็นดังเดิมเปลี่ยนแม่น้ำเคลื่อนภูเขา พระองค์จอมโยธาพระเจ้าของข้า ยาเวห์พระเจ้าผู้ช่วยอิสราเอลให้รอดพ้นภัย สัตย์ซื่อและยังคงทำการทรงเป็นพระเจ้าของข้า แยกทะเลให้ข้าเดินเหยียบศัตรูพินาศไป ยาเวห์ ยาเวห์ทำลายกำแพงเยริโคชัยชนะเป็นของพระองค์ ยาเวห์ ยาเวห์แยกทะเลให้ข้าเดินเหยียบศัตรูพินาศไป ยาเวห์ ยาเวห์ทำลายกำแพงเยริโคชัยชนะเป็นของพระองค์ ยาเวห์ ยาเวห์ ยาเวห์